พูดถึงจังหวัดกระบี่ ต้องบอกตามตรงว่าตอนนี้ เป็นที่สนอกสนใจ ของนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ แล้วก็เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเนี่ยก็คือเซ็นทรัลนะฮะที่กระบี่เนี่ยซึ่งก็บอกตามตรงว่า เป็นการฉีกแนวของห้างสรรพสินค้าแบบ ไปเลยนะครับ เมื่อก่อนเราจะคุ้นเคยกับห้างสรรพสินค้าจะต้องเป็น ตึกเป็นชั้นๆครับ แต่นี่เขาทำเป็นเหมือนกับวิลล่าเป็นหมู่เกาะคล้ายๆกับว่า เป็นการท่องเที่ยวที่อยู่ในห้างประมาณว่ามาห้างได้ท่องเที่ยวไปพร้อมๆเลย ซึ่งมันจะแมทกับพื้นที่ของจังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยว บอกเลยว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ ถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อมากๆ ปลายทางของคนเดินทางมาทั่วโลกก็คือภูเก็ตพังงากระบี่นี่แหละ แต่ตอนนี้ต้องบอกตามตรงว่าภูเก็ตเนี่ยมันขับต่อไปไม่ไหวละ คล้ายๆกับว่าภูเก็ตเนี่ยอิ่มตัวละในการพัฒนาพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในทุกด้านนะครับ รถก็ติดอะไรก็แบบไปหมดเลยเนี่ย แม้แต่สนามบินเองภูเก็ตเนี่ยก็จะมีการแยกออกมาอย่างที่จังหวัดพังงาในอนาคตนะครับ ในส่วนของกระบี่เนี่ยตอนนี้คล้ายๆว่าเป็นการเปิดเมืองที่มีความพร้อม ที่จะเป็นเมืองแห่งการพัฒนาเมืองแห่งการท่องเที่ยวที่เป็นที่จับตามองของคนทั้งโลกเลยนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ ทรัพยากรการท่องเที่ยวเนี่ยกระบี่มีครบทุกอย่างเลยทั้งภูเขาทะเล วิวตามธรรมชาติ รวมถึงเนี่ยน้ำตกเป็นทั้งน้ำตกแบบเย็นๆน้ำตกพุร้อนด้วย ซึ่งมันแบบ unseen มากๆเลยเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่า กระบี่เนี่ยนี่คือสุดยอดของธรรมชาติที่ให้มาแบบเต็มๆเลยนะครับ ถ้าท่องเที่ยวแบบไหนเนี่ยบอกเลยว่าจบที่กระบี่ครับ ซึ่งในส่วนของเทคโนโลยีการท่องเที่ยวหรือการแบบแฟนตาซีอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีการก่อสร้างที่จังหวัดกระบี่นะครับ ในส่วนของสนามบินเองนี่ก็มีการพัฒนาที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เที่ยวบินเยอะขึ้นเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่ากระบี่ไร้เทียมทานเป็นอะไรที่น่าจับตามองในช่วงนี้มากๆเลยนะครับ ถ้าเคยผ่านไปกระบี่ในช่วงนี้จะเห็นมีการก่อสร้างถนนหนทางเพียบเลย รวมถึงในส่วนของวิวธรรมชาติเนี่ยเมื่อเวลาที่เราขับรถไปในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ก่อนจะถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย ระหว่างเส้นทางเนี่ยโอ้โหก็มีความสวยงาม แล้วก็แบบ มันดูแบบโอ้โหธรรมชาติมากเลยแล้วดูดีมาก จนกระทั่งบริษัทหนังจากฮอลลีวูดเนี่ยเข้ามาถ่ายทำหนังที่กระบี่นี่ก็เยอะหลายเรื่องมากๆเลย ล่าสุดที่เรารู้จักกันก็คือในเรื่องของมาถ่ายทำเรื่องไดโนสิกอ่าขออภัยครับไดโนเสาร์อะไรประมาณนี้ Jurassic Park ภาคที่เท่าไหร่จำไม่ได้ละ ซึ่งก็เป็นจุดแลนด์มาร์คให้คนสนใจมาเที่ยวกระบี่เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ ต้องบอกตามตรงว่ากระบี่นี่น่าจับตามองมากสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนนะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของราคาที่ดินเนี่ยโอ้โหพุ่งกระฉูดขึ้นมาเลยนะครับ ผมจะคุ้นเคยจังหวัดกระบี่ตอนที่ผมเรียนชั้นประถมนะครับ วิชาภูมิศาสตร์ของประเทศเนี่ยโดยโดยเฉพาะเขาจะกล่าวถึงในเรื่องของสุสานหอยอะไรประมาณนี้กระบี่จะเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเมื่อ สี่สิบ กว่าปีนู้นที่เราเรียนตอนเด็กๆนะตอนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ต้นๆเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเรื่องสุสานหอยเยอะมากเลยนะครับ ส่วนในช่วงนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าสุสานหอยนะก็เลยซาซาลงไปแต่พูดถึงวัดสวยๆนี่กระบี่ก็มีน้ำตกสวยๆก็มีอะไรที่เป็นทิวทัศน์แบบโอ้โหสุดๆสุดๆเรียกว่าสุดๆสุดยอดเนี่ยกระบี่มีครบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นจังหวัดที่เรียกได้ว่ารัฐบาลเองทั้งชาวไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยสนใจที่จะวางโปรเจกต์ลงทุนขนาดใหญ่เลยนะครับ และอาจจะเป็นไปได้ว่าพื้นที่ของกระบี่เอง ถ้าดูตามแผนที่เนี่ยคล้ายๆเป็นจุดศูนย์กลางของภาคใต้เลยนะครับ จะไปไหนนี่ต้อง ผ่านกระบี่ก่อนนะครับ เช่นจะไปนครศรีธรรมราชก็ฉีกที่กระบี่ได้มาพังงาภูเก็ตเนี่ยก็ฉีกที่กระบี่ <laughs> ด้วยเหมือนกันนะครับ และในส่วนของวัดเองต่างๆ ที่กระบี่นี่ก็มีเยอะเหมือนกัน วัดแปลกๆสวยๆงามๆซ่อนอยู่เยอะ และในแต่ละอำเภอของจังหวัดกระบี่เนี่ยก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวแบบโอ้โหสลับซับซ้อนแบบบนไปหมดเลยครับเยอะไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวัดกระบี่เนี่ยหลายคนจับตามองในช่วงนี้ อาจจะเป็น อันดับ top five ของประเทศในอนาคตก็ได้ในในทุกเรื่องของจังหวัดกระบี่ครับ